นี่อย่างเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เป็นทานที่ยิ่งใหญ่นะ เป็นทานที่ยิ่งใหญ่มากเลยการเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนี่ย กตัญญูกตเวทีเนี่ย คือตัวทานที่สำคัญนะ ไอ้ทานชนิด เอาเงินไปถวายวัดโน้นวัดนี้นะ แต่ไม่ได้ดูแลพ่อแม่ตวาดพ่อตวาดแม่อะไร ไม่ได้เรื่องหรอกนะ ละทิ้งบุญใหญ่ไปเอาบุญย่อยๆนะ นี่ต้องต้องฉลาดนะในการที่จะเดินทางในสังสารวัฏเนี่ย ก็ทำหน้าที่ของเราได้ดี จิตใจเราจะสงบสุขนะ เรามาทำกรรมฐานนะจิตใจเราก็จะสงบง่าย พอจิตใจเราสงบตั้งมั่นดีแล้ว สังเกตจิตไป สงบแล้วจิตใจเราหนีไปแล้วรู้อะไรเงี้ยจิตจะตั้งมั่น จิตตั้งมั่นแล้วก็มาเดินปัญญาขั้นต้นคือแยกขันธ์นะ แยกธาตุแยกขันธ์ไป